สวัสดีครับ วันนี้ก้องโซล่าเซลล์นะครับจะมานำเสนอนะครับเครื่องฟื้นฟูแบต นะครับตัวนี้สามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 150 แอมป์นะครับแล้วก็วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานนะครับของเครื่องฟื้นฟูแบตตัวนี้เพราะว่าลูกค้าก็สั่งซื้อไปก็ หลายท่านนะครับแต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการทำงานของแต่ละปุ่มที่ใช้งานอยู่เนี่ยมันใช้งานแบบไหนนะครับวันนี้เราก็จะ มาแนะนำนะครับลูกค้าที่ยังสับสนอยู่นะครับหรือว่าซื้อจาก ทางร้านไปยังไม่เข้าใจ นะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับก็ สามารถ ชาร์จ กระตุ้นแบตหรือว่าฟื้นฟูแบตได้สูงสุด 150 แอมป์ นะครับแบตเตอรี่แห้งได้นะครับแบตเตอรี่น้ำก็ได้นะครับลูกเล็กลูกใหญ่ได้นะครับอันนี้ก็ มาชม การทำงานของเครื่องนะครับวันนี้เราจะมาฟื้นฟู แบตเตอรี่น้ำนะครับตัวนี้ขนาด 100 แอมป์ นะครับ เมื่อเช้าได้วัดค่า CCA แล้วนะครับตัวนี้ไม่ผ่านนะครับค่า CCA ได้แค่ 20 CCA นะครับ 65 โอห์ม นะครับตัวนี้ได้10 โวลต์.49นะครับมีไฟแค่10 โวลต์นะครับ CCA ได้แค่ 20 นะครับเรามาดูค่าจริงของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ค่าจริงของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 595 CCA นะครับถ้าเป็นของใหม่เลยก็ประมาณนั้นนะครับ595ถึง600 CCA นะครับแต่ตัวนี้วัดเมื่อเช้าได้แค่ 20 CCA ถือว่า ใช้ไม่ได้แล้วนะครับลูกนี้ลูกค้านะครับยกมาฟื้นฟูใหม่นะครับบอกว่าไม่เก็บไฟแล้วนะครับใช้ไฟไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทางเราจะฟื้นฟูลองดูนะครับโดยใช้เครื่อง ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะเอาไป ฟื้นฟูแบตรถยนต์นะครับ แบตรถ10ล้ออย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์เดิมนะครับ 0849522581 นะครับที่ก้องโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรามา ชม คลิปการทำงานของ ไอ้เครื่องฟื้นฟูแบตตัวนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องดูขั้วนะครับมีแดงกับดำนะครับ แดงเราก็เอาไปคีบ ตรงขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ คีบให้แน่นนะครับ สายดำเราก็ไปคีบกับ ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับเรามาดูกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอา ปลั๊กไฟนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้เราจะแนะนำ การใช้งานนะครับในกรณีที่เราจะฟื้นฟู แบตน้ำนะครับจะฟื้นฟูแบตน้ำเราก็ดู ทีละขั้นตอนนะครับ เห็นไฟดวงแรกขึ้นก็แสดงว่า เราเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีไฟดวงแรกขึ้นนะครับดวงที่2จะโชว์บอกว่า มีการคีบขั้วแบตเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีไฟโชว์ขึ้นนะครับ ลองเอาขั้วออกนะครับ ลองปลดขั้วออก นะครับถ้าปลดขั้วออกก็ไฟดวงที่2ก็จะดับนะครับแล้วก็คีบเข้าไป คีบกลับเข้าไปก็จะโชว์ขึ้นนะครับอันนี้เป็นไฟโชว์ขั้วแบตนะครับ แล้วก็ อันดับต่อไปนะครับแบตลูกนี้นะครับ100ประมาณ100แอมป์นะครับ โดยประมาณ100แอมป์เราก็มาดูที่การชาร์จนะครับไอไฟเห็นโชว์ขึ้นดวงแรกนะครับ ดวงแรกเนี่ยโชว์ขึ้น STD นะครับ STD คือแบตน้ำนะครับ ชาร์จแบตน้ำในกรณีจะไม่ฟื้นฟูแบตนะครับถ้าจะชาร์จเฉยๆนะครับไม่ได้ฟื้นฟูแบตก็คือให้ไฟมันอยู่ตรงนี้ถูกแล้วนะครับ ในกรณีที่ชาร์จไม่ได้ฟื้นฟูนะครับแบตน้ำก็ให้อยู่ตรงนี้แบตแห้งก็ให้ไฟลงเลื่อนปุ่มลงมาให้อยู่ปุ่มนี้แบตแห้งนะครับข้างบนแบตน้ำข้าง ตรงกลางเนี่ย เป็นแบตแห้งนะครับ แล้วก็ปุ่มเราจะฟื้นฟูเราก็กดอีกทีมันก็จะลงมาอยู่ที่ ไฟดวงที่3ก็คือฟื้นฟูแบตนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับก็คือไฟต้องลงมาอยู่ข้างล่างปุ่มที่3ก็คือปุ่มฟื้นฟูแบตนะครับ ถ้าจะชาร์จเฉยๆไม่ได้ฟื้นฟูแบตแห้งแบตน้ำนะครับก็ว่าไปตามนั้นนะครับก็คือให้ไฟมันอยู่ข้างบนและตรงกลางนะครับแบตแห้งแบตน้ำนะครับ ทีนี้ เมื่อไฟลงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็โอเคแล้วเราจะฟื้นฟูแบตนะครับเราก็ต้องให้ไฟลงมาอยู่ดวงที่3นะครับมาดูแถวนี้นะครับ มาดูแถว การตั้งค่าแอมป์นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ การตั้งค่าแอมป์ตัวนี้ แบตลูกนี้100แอมป์นะครับเป็นลูกใหญ่นะครับเป็นแบตลูกใหญ่เราก็ตั้ง กดตรงนี้นะครับ กดให้ลงมาอยู่ที่10แอมป์นะครับ กดลงมาให้อยู่ที่10 แอมป์นะครับเพราะว่าจะได้ balance กันกับแบตลูกใหญ่ นะครับเพราะว่า แบตลูกใหญ่เราต้องชาร์จที่10 แอมป์นะครับตัวนี้ เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับพอเรากดลงมาได้ที่แล้วนะครับ ปุ่มสีเหลือง ตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นบอกว่าแบต ยังเปอร์เซ็นต์ยังไม่สูงนะครับถ้ามีไฟสีเหลืองนะครับถ้าฟื้นฟูเสร็จปุ๊บจะมีไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าฟื้นฟูเสร็จก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น ข้างบนสุดนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าแบต ยังใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ นะครับก็เข้าใจตามนี้นะครับถ้าเป็นแบตลูก เล็กนะครับก็ของมอเตอร์ไซค์ก็ชาร์จอยู่ประมาณ2แอมป์นะครับ ถ้าประมาณ 45-50 แอมป์ ก็ชาร์จอยู่ประมาณ6นะครับ 6A นะครับอันนี้ก็ แนะนำ ลูกค้านะครับถ้า45แอมป์เราก็ชาร์จอยู่6แอมป์นะครับแต่ถ้าเป็นแบต100แอมป์ แบต100แอมป์เราก็ชาร์จอยู่ที่10แอมป์นะครับให้ลูกค้าเข้าใจตามนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการฟื้นฟูแบตนะครับถ้าจะชาร์จแบตเฉยๆต้อง2ปุ่มข้างบนนะครับแบตแห้งแบตน้ำนะครับอันนี้ก็แนะนำลูกค้าตามนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่ก้องโซล่าเซลล์นะครับหรือว่าจะ สั่งซื้อเครื่องฟื้นฟูแบตนะครับไอ้ตัวจิ๋วนะครับจะใช้งานได้จริงนะครับตอนนี้เครื่องก็กำลัง ฟื้นฟูแบตนะครับ ก็ ขอ จบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับสามารถโทรสอบถามได้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่อง วัดค่า CCA หรือว่าเครื่องฟื้นฟูแบตนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามทาง YouTube ด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ